สวัสดีครับทุกๆท่านการจะเลี้ยงบอนสีให้สวยนั้น จะต้องมีสีอื่นๆมาตัดกันนะครับ เพื่อสร้างความโดดเด่นในสวนของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีบอนไซแม่พันธุ์สวยๆมาแบ่งหลายกระถางอยู่นะครับผม วันนี้คนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ บอนสี กวนอิมนะครับผมวันนี้จัดให้มีอยู่สามกระถางด้วยกันนะครับ แต่ว่าจะบอกราคาทีหลังนะครับ เนื่องจาก จะ เริ่มต้นที่ฮกหลงก่อนนะครับผม สำหรับฮกหลงนั้นคัดแบบกัดสีสวยๆมาให้เลยนะครับผมแล้วก็มีหลายกระถางด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็จะค่อยๆบอกราคาไปนะครับผมการเลี้ยงบอนสีนั้นต้องใช้เวลานะครับผมซึ่งที่ผมเลี้ยงนั้นกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้บางต้นบางกระถางใช้เวลาหนึ่งปีถึงสองปีก็มีนะครับ วันนี้จะนำบอนสีที่ใกล้เคียงกับฮกหลงมากๆนะครับ แต่ว่าเป็นบอนที่หายากกว่านะครับ อันนี้คือบอนสีบุษบงนะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะครับผมก็ ราคาเริ่มเบาลงมาแล้วนะครับผมแต่ก่อนแพงมากๆนะครับผมและก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ บอนตัวนี้ครับผมจะมีลักษณะคล้ายกับฮกหลงมากนะครับผมแต่ว่าลวดลายตรงขอบจะไม่เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับเวลาเขากัดจะเหลือขอบแค่เล็กๆเองนะครับเป็นเส้นวิ่งมาครับผมแต่ว่าฮกหลงนั้น จะมีขอบเห็นไหมครับผมเป็นการเขียนเหมือนผ้าบาติกนะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับที่กัดสี นี่ครับฮกหลงนะครับ แต่ว่าความสวยงามนั้นก็ไม่แพ้กันนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นบอนที่หายากกว่านะครับผม นี่ครับ สำหรับที่สวนนั้นมีแค่กระถางเดียวเท่านี้นะครับสำหรับสีบุษบงนะครับผม เผื่อใครชอบไม้ที่หายากๆแล้วก็ไปตั้งประดับไปตั้งคู่กันนะครับเผื่อเป็นการเปรียบเทียบแล้วก็เลี้ยงใส่กันเบิ่งนะครับผมทุกท่าน วันก่อนนะครับผมไปค้น ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเนาะสำหรับสีบุษบงนั้น บางครั้งนะครับผมการให้ข้อมูลนะครับ ในช่อง YouTube หรือว่าในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับผมก็ยังมีการสวมชื่อนะครับ บางที่นำฮกหลงที่เป็นใบใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้นะครับบอกว่าสีบุษบงจริงๆบ่ใช่นะครับผมอันนี้ก็เป็นฮกหลงอีกอันนี้ก็เป็นฮกหลง ที่เลี้ยงแบบสมบูรณ์นะครับอันนี้พันธุ์จะใบใหญ่มากๆเลยนะครับผม ใบหนึ่งก็ล้นฝ่ามือนะครับผม สำหรับสีบุษบงนั้นตอนผมรับมานะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ขายไปเท่าทุนเลยนะครับ เอาเป็นสามร้อยรวมส่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สำหรับคนที่ติดตามหรือว่าเป็นลูกค้าผมอยู่แล้วนะครับผมอลองพิจารณาดูนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผม สำหรับฮกหลงนั้นนะครับผมนำเสนอกระถางนี้นะครับซึ่งเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นฟอร์มไม่สูงมากนักนะครับผม กระถางนี้เป็นทรงพุ่มสวยนะครับซึ่งเป็นฟอร์มเตี้ยนะครับผมตัวนี้ไม่สูงมากนัก ประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมกระถางนี้ขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม สำหรับกระถางนี้ใบค่อนข้างที่จะเรียวยาวสวยนะครับขึ้นขอบลายสวยมากเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับผม แต่ว่าจะได้ลายที่สวยนะครับกระถางนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบยาวๆนะครับผม นี่ครับกระถางนี้ขายอยู่ที่ ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมสำหรับ ฟอร์มนี้นะครับผม สำหรับกอนี้ก็เป็นใบยาวเช่นเดียวกันนะนี่สองกระถางนี้นะครับผมที่เป็นฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับผมกระถางนี้นะครับขายอยู่ที่ ห้าร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผมมีประมาณ สิบต้นนะครับผมกระถางนี้นะครับแต่ว่าทรงพุ่มนั้นใกล้เคียงกันนะครับผมเลยขายราคาเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบบอนทรงสูงนะครับและก็กัดสีค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับฟอร์มกอนี้นะครับผมใบใหญ่ ใบเท่าฝ่ามือนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสำหรับกระถางนี้มีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม อันนี้ก็ เอาบอนสวยๆมาให้เลือกกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สำหรับตระกูลฮกหลงนั้นนะครับผมก็ยังมีไม้อื่นๆอยู่นะครับวันนี้ก็มีตัวนี้มานำเสนออีกครับผม สำหรับบอนสีเรืองราหุลนะครับเป็นบอนที่หายากกว่าฮกหลงนะครับเวลา ที่เขากัดสี และก็จะสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี อยู่ประมาณ หกเจ็ด ต้นนะครับผม ก่อค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เป็นไซส์ตั้งแม่นะครับผม นี่ครับ กอนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเนื่องจากมีหน่อเกิดขึ้นเยอะและก็เป็นต้นที่มีหัวใหญ่นะครับผมกระถางนี้ผมขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ มีด้วยกันถึง เจ็ดถึงแปด ต้นนะครับผมอันนี้คุ้มมากนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมไม้เก่านะครับผม สำหรับฮองเฮาจะมาเสนอกระถางนึงนะครับผมกระถางนี้มีอยู่ สามสี่ ต้นแต่ว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกระถางนี้ขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ ไปดูไม้อื่นๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวนำเสนอกวนอิมดีกว่านะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูต้นแม่พันธุ์ใหญ่ๆไซส์อลังการนะครับเรามาดูต้นลูกก่อนนะครับเผื่อใครมีงบใครมีงบแบบไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ไซส์แม่พันธุ์คือกันนะครับผมแต่ว่า กระถางนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับผมได้เกือบสิบต้นแต่ว่าเป็นต้นที่ใหญ่ไซส์แม่นะครับผมกระถางนี้ ขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าได้ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากครับผมความผิวของเขานะครับผม นี่ครับคือกวนอิมนะครับ สวยนะครับผม หลังจากที่ดูต้นลูกนะครับผมมาดูแบบไซส์เต็มฟอร์มนะครับสำหรับกวนอิมนะครับผมกว่าจะได้ไซส์ขนาดนี้นะครับใช้เวลาเลี้ยงถึงสองปีนะครับเขาจะมีใบใหญ่และก็เรียวนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมมีประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านนี่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับผมนี่ ใบเขาจะเพียวอย่างนี้นะครับถ้าเป็นปีกนางฟ้านะครับผม แต่ก็ยังมี ความเป็น กวนอิมอยู่ในตัวอยู่นะครับผม ซื้อกอนี้เหมือนได้สองชนิดนะครับ เนื่องจากเขา ไปเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับผมนี่ กระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เนื่องจากเป็นต้นที่ใหญ่อลังการที่สุดเลยนะครับในสวนนะครับผม และก็จะมีกระถางที่ย่อมลงมานะครับผมกระถางนี้แต่ว่าเป็นไส้ใหญ่คือกันเลยนะครับผมใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ แต่ว่าจะได้จำนวนต้นน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับให้ดูฟอร์มนะครับผม นี่ครับดูใบเขานะครับเรียวยาวดีมากๆเลยนะครับผม ยาวเป็นเกือบศอกเลยนะครับผมส่วนอีกกระถางหนึ่งนะครับผมผมจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับได้จำนวนเป็นสิบสิบต้นเหมือนกันนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับว่าชอบกระถางไหนหรือว่าหรือว่าใครจะเอาไปเป็นคู่ตั้งกันอะไรก็ได้นะครับจะประดับบารมีสวยงามมากๆเลยนะครับผม เมื่อนำมาตั้งคู่กันเห็นไหมครับจะสูงกว่าต้นอื่นๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีต้นที่อยู่ตรงกลางนี้ครับผมต้นนี้ เอ่อลูกค้าปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับไก่ราชาวดีนะครับถ้าเขากัดสีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นสีชมพูเยอะนะครับผม แต่ว่าก็ยังเหลืออีกหนึ่งกระถางนะครับที่ทำการแบ่งนะครับผมซึ่ง หนึ่งกระถางนะครับสำหรับไก่ราชาวดีกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมใครที่สนใจไม้ไซส์แม่พันธุ์นะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วมาตั้งสลับกันนะครับจะสวยงามมากๆเลยนะครับผม อันนี้สำหรับกวนอูฟอร์มกำลังโตนะครับกระถางนี้จะได้ต้นเยอะหน่อยนะครับผมประมาณ หกเจ็ดต้นได้นะครับผมกระถางนี้นะครับขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับกระถางนี้แต่ว่าเป็นกอที่ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเอาไปเลี้ยงต่อสักหน่อยก็ใหญ่เร็วนะครับผม ส่วนเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นต้นนี้นะครับผมเนื่องจาก กวนอูนั้นนะครับผมใบเพิ่นจะแข็งนะครับเวลาเลี้ยงไปนานๆนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็มี สี่ห้าต้นเช่นเดียวกันนะครับผมก็ ขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมเนื่องจากเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะครับ วันก่อนนะครับมีคนถามเกี่ยวกับไม้ด่างมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอยากได้ไม้ด่างที่เป็นมงคลนะครับอันนี้จะเป็นทูนด่างนะครับผมทูนด่างภาษาอีสาน เรียกนะครับผมเพิ่นจะ เทิดทูนนะครับผมบูชาอะไรประมาณนี้นะครับไปตั้งไว้หน้าบ้านจะเป็นเสริมสิริมงคลดีมากๆเลยนะครับสำหรับทูนด่างนะครับผม ถ้าภาคกลางเพิ่นจะเรียกออดิบด่างนะครับกระถางนี้นะครับผมขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมต้นนี้มีไหลงอกขึ้นมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นต้นที่สมบูรณ์ถ้าไหลงอกเร็วอย่างนี้นะครับผมจักหน่อยมันก็เป็นกองามนะครับผม ถ้ามีทูนด่างแล้วบางคนก็อยากได้บอนกระดาษด่างนะครับแต่ว่าอันนี้จะต้นขนาด เออเริ่มใหญ่แล้วนะครับผมซึ่งมีหน่องอกขึ้นมา ประมาณสองต้นนะครับผมแล้วก็มีไข่อีกนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสำหรับคนที่ ทำสวนแล้วอยากได้ไม้ด่างไปประดับ ปลูกบริเวณหน้าบ้านนะครับจะไปตัดกับสีชมพูสีอะไรจะสวยนะครับผมซึ่งเป็นไม้ที่ ต้องการสีสันหลากหลายนะครับผม ส่วนใครที่อยากได้ฮกหลงกอใหญ่ๆนะครับรออีกสักหน่อยนะครับผมเนาะกำลังทำ กอไว้ให้นะครับผมแล้วก็ รอกัดสีนะครับผมถ้าสีดีๆแล้วก็จะออกมาให้ทุกท่านนั้นได้ไปเชยชมกันนะครับผม การที่ผมเลี้ยงบอนสีไว้ต้นสวยๆแล้วก็คัดไปให้ลูกค้านั้น ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ส่งมอบสำหรับคนที่ชอบต้นไม้เช่นเดียวกันนะครับผมการที่ผมขายต้นใหญ่ๆ ไปให้นั้นผมก็เก็บต้นเล็กไว้เพื่อจะทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับผม และก็คัดสวยๆออกมาให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงต่อกันนะครับสำหรับสวนอื่นบางครั้งเขาอาจจะเอาต้นแม่มาตั้งโชว์ไว้เพื่อจะขายต้นลูกนะครับผมแต่ที่สวนผมนั้นผมเอาต้นแม่มาขายให้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่ชอบบอนสีเหมือนกันและก็ เป็นการส่งมอบนะครับผมเนาะความสุข ไปอีกแบบหนึ่งในรูปแบบที่คนชอบใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าชอบแบบเอ่อเหมือนเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและก็ที่ติดตามมานะครับเจอกันคลิปใหม่นะครับผมมีต้นไม้หลากหลายจะค่อยๆถ่ายไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ